สวัสดีตอนบ่ายๆครับผม295วันแล้วครับมานะเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,

8 8 89 90 91 92 93 94 95 96โอเคครับผมวันนี้ทั้งวันวน่าจะได้96ฟองนี้แหละครับไว้มาเก็บขไข่ด้วยกันใหม่ครับผมพรุ่งนี้ บายบายครับ